ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูการใช้ IPW นะครับ เพื่อลดเวลาแล้วก็ลด toolpath ใน Operation Contour Area นะครับ อย่างนี้เรามีชิ้นงานนะครับ เป็นสีส้มอยู่ข้างใน แล้วก็มีสต็อกนะครับ เป็น plate สี่เหลี่ยมอยู่สีม่วงนะครับ อันนี้ใน Workpiece เรานะครับ ต่อให้เรากำหนด part เป็นอันนี้กำหนด blank ว่าเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ใน Operation Contour Area ปกติ นะครับ อันนี้เรา generate มาแล้วนะครับ ส่วนที่เกินออกมาจาก blank นะครับ มันก็ยังกัดให้อยู่ดีนะครับ หรือว่าเดิน กินลมนะครับ กัดลมไป ซึ่งมัน เสียเวลาการทำงานนะครับ เราต้องมานั่งรอเนี้ยนะครับ ส่วนที่ไม่มีเนื้องานเนี่ย ต้องเดินเสียเวลาไปนะครับ สังเกตดู อันนี้เราใช้เวลากัดทั้งหมด1นาที30 1ชั่วโมง37นาทีนะครับ ความยาวของตัว toolpath นี่พันกว่านะครับ นี้เราจะเอา IPW มาช่วยยังไง เราเข้าไปในแก้ใน Operation นะครับ ไปดูในส่วนของ Cutting Parameter นะครับ ในแท็บ Containment นะครับ มันจะมีช่อง blank ตรงนี้ In Process Workpiece คือตอนนี้เราไม่ได้ ดึงตัว IPW มาใช้นะครับ นี้เราเลือกเป็น Use 3D นะครับ แล้วลองโอเคดูนะ แล้วผม generate ใหม่นะครับ <coughs> แล้วลองมาดูกันว่า toolpath มันเปลี่ยนแปลงยังไง นะครับนี้สังเกตเห็นไหมครับ ส่วนที่มันเลยจากสต็อกขึ้นไปเนี่ย มันก็ไม่เดินให้เรานะครับ มันก็ยกข้ามมากัดเฉพาะตรงที่มีเนื้อ material นะครับ ลองมาดูนี้จากเมื่อกี้1ชั่วโมงครึ่งกว่าๆอันนี้เหลือ1ชั่วโมง2นาทีนะครับ ความยาวหายไป นะครับ เกือบ 30% นะครับ จากพันกว่าเหลือ700กว่า นะครับ อันนี้ก็ช่วยให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้น ประหยัด เวลาประหยัด toolpath นะครับ